กรารนมัสการครับปูครับ
เจริญเจริญ
ครับโอ้ยปูนแม่ตะเคียนคือไห้คักแถปู อืม แต่ว่ามันไปเข้าสองตัวเนาะปูเนาะ เสียดายแท้ๆคันมันมาสามตัวนี่คักเป็นหยัง ปูนไปเอาโยน บ้านอิหยังกับปู
บ้านกุดแห่
บ้านกุดแฮ โอ้เพิ่นซื้อแม่ตะ
อำเภอนากลางนี่ล่ะ
ครับเพิ่นซื้อแม่ตะเคียนหยังปู
คือโอ้ยเพิ่น ไปยามไหนกับเขาก็บอกให้ถามเพิ่นอยู่บ่ลืม
<laughs> ลืมถามซื้อเพิ่นอีกแล้วอันบ่อืม
งานมือ วันพุธหน้าสิถามอยู่
เออวันพุธหน้าที่ปู
จำไว้ เตรียมไป
ครับ พุธมื้ออื่นนี่บ่ไปบ่ปู
ว้ายมื้ออื่นนี่มันหยังจะว่า
มื้ออื่นวันพุธตัว โอ้แม่นบ่
เป็นบ้ามื้อนี้วันพฤหัสคืนวันศุกร์
เออ เต้ โอ้มื้อนี้วันพฤหัส โอ้วันที่ 22วันที่23พุ่นบ่ปูวันพุธน่ะ
พุธหน้า พุธแล้ว
โอ้ครับผม มี FC
ขอเพิ่นไว้หางวด
โอ้ครับผม
เข้ามาแล้วสอง
เข้ามาแล้วสองงวดแล้วเฮ้ยสามบ่แม่นบ่ปู
นั่ง สองสอง
สองติ งวดแรกไปได้อยู่ไสกับต้นบักฮุ่งติ้งนั่นบ่
งวดแรกเลย เอามาจาก ทำข้าวสารหิน
โอ้ครับ แห่งว่าของปูที่เขานี่ก็สามงวดแล้วเนาะทั้งหมด
ทั้งหมดหา
หาแล้วบ่ โอ้หางวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่หกตัวนี้
งวดต่อไปเป็นงวดที่หก
โอ้แต่ว่ามันเข้าแต่สองตัวบ่ปู
ส่วนมากมันจะเข้าสองตัวคือกันครับ358
เออครับผม
คนก็อยู่ได้ล่ะ
เออ อดีตการปูไหมานี่มันตัวใดก็ปู
มันใหายมามันไปเอาที่แรกเป็นไหมา528
โอ้
บาทนี่เลขกลางเป็น27
โอ้ครับผม
บาทนี่กดมาเบิ่งเนี่ยมันเจ้ามันเป็นเอียงล่ะ
โอ้ อืม
241เอา
อืม
นี่แหละมันมากบาทนี่ก็คนก็โทรมากก็บอก528เบิด
เออครับผม
แต่แล้วเขาเจ้าสิ
อืม โอ้ก็เขาเจ้าสิถือเขาเจ้าตัดเลนสองตัวเอา อืมแต่สอง
528ก็คือ2882เขาก็ถือ
ครับผม
ก็บ่หลายดอกผู้ละ50ผู้ละ100
โอ้ก็สิคือกันอยู่ปู่อยู่อั่นผู้แม่นสิแม่นผู้เพิ่นถือนำล่ะเพิ่นโทรมาบอกว่าอั่นให้ไปติดตามปู่แหน่เด้อว่าซั่นปู่ชูนาวังแหน่ว่าซั่นว่า อืม ได้บ่คุ้มทุนดอกว่าซั่นเออแม่นสิเพิ่นได้ส่ำนั้นล่ะคันแม่นเนาะ เพิ่น ก็สิไปแล่นนำเลขดังหลายจั่งซั้นน่ะปู่
แม่น
แต่ว่างวดนี้คงคนสินำปู่หลายอยู่เบิ่งทรงนี่ เพราะว่าแต่ละคลิปนี่คนก็เข้าเบิ่งปู่ทรงหลายอยู่แหม
พอเพิ่นไว้หางวด
ครับ
นั่นเลยมาสองสามที่เขาเนี่ย
แสดงว่าเหลืออีก3งวดเนาะปู่เนาะ
กันเขาครบหางวดกันสิได้ย้ายหนีเด้
โอ้ครับผมอืม กัน
แต่ว่าแน่นอนที่สุด
ครับ
อยู่อำเภอเปื่อยน้อย
โอ้ มันเป็น
แต่ว่าบ่ให้หลายโตเด้บ่ให้สามโตได้ให้สองโตของย่องไปสามงวดเขาหมด
โอ้ อืมแต่ว่ามันแห่งไก่เนาะปู่เนาะ
มันก็บ่ไกลอำเภอไปหน่อยก็ขอนแก่น
ครับผม
อันนี้มันใจ1,000%ไปงวดแรกก็เข้าสองโต
ครับ
งวดสองก็เข้าสองโต
อืม
งวดสามก็เข้าอีกสองโตบ่ให้สามโตให้สองโตโค้ลูก
โอ ครับผมอืม
บ้านไอ้ อย่างไร มันมีหลวงพ่ออยู่หั่นผู้เดียว
ครับ
บ้านนี้ ไปงวดสองก็เห็นรถที่ เก๋งจอดอ๋อหลวงพ่อคือที่รถโอ้ยตีเลขหลวงปู่สองงวดนั่น
โอ้ <laughs>
พอดอนซื้อเรา
ครับอืม
เห็นรถเก๋งจอดวัด
โอ้เห็นว่าถือเลขอยู่ในรถเก๋ง
คือสองงวดได้รถเก๋ง
อืม ครับผมอืม
เจ๋ง
อืม
บ่มีหม่องเดียวตามเดินทางมา
อืม
อันสามโตมันกู
ครับ
บ้านผู้ผาแดงอำเภอ กุหลาบเพชรบูรณ์
โอ้ครับคันสามตัวที่ปู่
คันได้สามโตก็ให้ล่างให้บนอย่างเดียวสามโตตรงๆ
อืม ครับ ครับอืม
ตะเคียนคือกันนะมันอยู่ในวัดคือกัน
โอ้ครับผม อืม
มีไก่ตัว
แต่ว่าหั่นเป็นต้นแห้งบ่ปู่บ่ต้นเป็นบ่
บ่จนแห้งแล้วเขาเอาต่อมาตั้งไว้
อ๋อครับผม
ให้ผ่านขึ้นสูง
อืม ครับ อืม มันมาเฮ็ดฮ้านไว้สูงๆว่าติปู่
น่าก็สูงเที่ยง แถวนี่ละ
ครับ
พอก่อขึ้นเอาอิฐบล็อกนี่แหละก่อแล้วก็ไปเทปูนแล้วก็
อ๋อครับ คล้ายๆกับอันอยู่อั่นกุดแห่นี่บ่ปู่
เนี่ย
อืม
คุณแม่เลยว่างไว้เสือ
ครับ โอ้เพิ่นวางไว้พื้นซื่อบ่ปู่
ว่างไว้พื้น
อืม
ยกขึ้นหน่อยๆ
ครับ อืม
เงาได้ละ
แม่นนี่ดอก
ประมาณ10 เมตรอยู่
ครับ อืม ประมาณต้นหนึ่งหั่นบ่ปู่ อืม
แม่น
ครับอืม ปู่บ่ฝันบ่ปู่อยู่หั่นก็ได้อยู่ในวัดปู่ก็ได้
บ่ฝันเลย
อืมจอมปลวกกับ อันอยู่ในศาลากัน บ่เห็นอีกเลยบ่
บ่เอา บ่ขอ
อ๋อ บ่ขอเลย อืมไปเอาหม้องเดียวคือกุดแฮนบ่ปู่
แม่น
อืม
คบหางวดจะง่าย
อ๋อครับผมอืม
นั่นบัดนี้ก็สิไปคุณเขาว่าไปวัดป่าเหย้า ต้นใหญ่คือกัน
วัดบาเหย้า
นี่ละขึ้นอำเภอหน้ากลางคือกัน
อยู่ โอ้มีมันมีวัดบาเหย้าอยู่อำเภอนากลางบ่ปู่
แม่น
อยู่ทางไหนปู่
พวก
วัดนี่
โยมละว่ากูไปโอ้เจ้าอาวาสคนขอเสียง
อ๋อ
วัดป่าเหย้าก็มาบิณฑบาตบ้านนี่ล่ะบ้านไอ้ โนนสวัสดิ์
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมาสวย
อืมครับผมอยู่ใกล้ๆกันติปู่
ก็บ่ไกล
อืม
ประมาณ5-6 โลนะ7 โลนะ6โล
อ๋อ ครับผมโอ้เพิ่นอยู่เทิงดอยพุ่นบ่อยู่เทิงบ่
บ่อยู่ทางอยู่ไปทาง ทางทิศเหนือ
อืม
ทิศเหนือบ้าน
ครับ
ยินไม่ออกบ้านอื่นเราก็ว่าไปขอเจ้าอาวาสบ้าน
โอ้อัน
เจ้าอาวาสจะคนทั้งละเอียดพุ่นล่ะ
ครับ อืม
ไงแล้วเขาว่า
โอ้ต้นนั้นก็ได้
แล้วมันครบนี่ก่อน
อืม
ให้มันครบบ้านกุแฮก่อนจังสิไป
โอ้ครับให้มันครบหางวดก่อนบ่ติปู่
แม่ขอเพิ่นไว้หางวด
อืม ครับ
มันก็ไปงานใดมันก็ลงทุนเทื่อละ200-300พุ่นนี่บ่แม่นว่าบ่ลง
โอ้ยก็แม่นแหล้วปู่เทิงค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะเทิงค่าของ
บ่เกี่ยวค่าน้ำมัน
ไหว้ของหยัง
เกี่ยวพวกพวงมาลัย
อ๋อพวงมาลัยของไหว้ติปู่
หมากไม้
อืม
หมากไม้
ครับ
เต้ายางกล้วยแหน่หวีหนึ่ง
ครับ อืม
อาหารการกินภูมิเพิ่นนั่นแหละพวก
โอ้เกี่ยวตั้งแต่อาหารการกินซื่อ อืม
บ่คือไปภูมิผีเด้
ครับผม
ภูมิผีนี่ใส่แต่ อาหารการกินภูมินี่มันต้องมีหมากไม้
อ๋อครับ
มีพวงมาลัย
ครับผม
อาหารการกินให้ภูมิผีเพิ่นภูมิวัด
อืม ครับ
หมากผู้บริเวณ
ครับผมอืม
แม่ตะเคียนเพิ่นบ่ เกี่ยวหมาก
โอ้ครับผม อืมเอา
เอาให้ใจภูมิ
ครับ ครับตกลงวันที่
แม่ตะเคียนเอาพวงมาลัย
ครับผม วันพุธวันที่23เนาะปู่เนาะ
วันที่เท่าไหร่รู้ได้เบิ่ง
ครับวันที่23แล้วปู่ผมเบิ่งปฏิทินอยู่นี่
วันที่23
วันพุธ วันพุธวันที่23สิได้ตัวใดก็ถ้าเบิ่งปู่สิไปเอามาอีกเด้อครับ FC ครับ FC ที่ติดตามปู่ชูอยู่ก็กดรอไว้ครับ FC ครับเพราะว่าคลิปออกปั๊บนี่ก็สิได้เห็นโลดนะครับเนาะมักกะจัดขัดกะพานก็อย่าลืมเด้อครับเด้อผู้ใดมีโชคมีลาภกับปู่เพิ่นครับ FC ครับก็อย่าลืมครับผลไม้รากไม้เพราะว่าเพิ่นไปขอนี่เพิ่นก็ลงทุนซื้อผลไม้รากไม้ไปขอย่าอีกเทื่อนึงครับ FC ครับเพราะว่าย่าตะเคียนนี่ขอบ่คือภูมิผีว่าซั่นภูมิผีนี่เป็นอาหารการกิน แต่ว่าย่าตะเคียนนี่แม่นผลไม้รากไม้ทุกอย่างเลยบ่ปู่เก้าอย่างบ่
นี่อย่างละ3หน่วยเป็นเก้า
อืมครับ
กับพวงมาลัย3พวงมันจะมีพวงมาลัยกองแขนน้ำ2อันกับพวงมาลัยอันหนึ่ง
โอ้ ครับผม แห่งว่าซ้ำนี่บ่หลายดอกเนาะปู่เนาะ200 300นึงอ่ะ อืม
บ่หลายดอก
ครับ
พวงมาลัยกับพวงละ20 บาท
ครับผม
พวงแขน 30 บาท
อืม โอ้ครับครับผมแล้วก็กล้วยจักหวีหนึ่งซั่นบ่ปู่
ไม่มันก็บ่อึดดอกคนซื้อ
ครับอืมครับผมเพราะว่าคนก็ไปนำโยนบ่ปู่ อืมครับผมเอาปู่สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อปู่เนาะ